Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับพาเที่ยวถ้ำนาคาเนาะก็ในคลิปก็คือจะบอกหมดเลยว่าจองยังไงไปยังไงแล้วต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แล้วไปแล้วรู้สึกยังไงขนลุกไหมหรือว่า ยังไงต่อ <laughs> ก็ ไปดูกันเลยค่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือต้องจองคิวมาทุกคนใช่ไหมคะ
ครับต้องจองคิวผ่านแอปทุกคนถึงจะเข้าได้
อ่า
ผ่านการฉีดวัคซีนครับ
ฉีดวัคซีนแต่ถ้ามาจาก
มาจาก29 จังหวัดคือกรุงเทพอยุธยาปราจีนอะไรพวกนี้นะวัคซีนอย่างน้อยต้อง2 เข็มแล้วก็ต้องมีผลการตรวจมาด้วยตรวจโควิดอย่างน้อยก็72
ค่ะ
ชั่วโมงหรือ 3 วันนะครับ
อืม อืม
ไม่ให้เกินนั้น
โอเค
ถ้าเกินนั้นก็เราไม่รู้ว่าไปไหนมาไหนบ้าง
ใช่ก็จะไม่ให้คืนเลยใช่ไหมคะ
ครับถ้าเสร็จแล้วด้านนู้นเลยนะครับ
โอเค
เตรียมน้ำเตรียมอะไร
ถ้าจะมาถ้ำนาคานะคะต้องมีถุงมือใช่ไหมคะ
ถุงมือน้ำดื่มอย่างน้อยคนละ2 ขวดค่ะ
อย่างละคนละสองขวดถุงมือแบบไหนคะ
จะเป็นยางพารายางพาราอย่างดีนะคะกันลื่นนะคะ
ให้พี่เขาโชว์
เราจะทำกันลื่นนะลูกนะ เพราะว่าทำไมถึงเราผ้าก็ได้แต่ตัวเป็นยางพารามันจะกันลื่นเวลาเราโรยตัวโหนเชือกนะคะ
อืม อืม
สัมผัสราวบันไดเหล็กตลอดแนวเส้นทางคราบเหงื่อใคร เราไม่รู้ว่า จังหวัดไหนจังหวัดไหนเป็นมาบ้างเนาะมาหลากหลายจังหวัดเพราะเราเปิดให้เข้า
อืม
430 คนแล้ว
อืมเห็น
เราต้องดูแลตัวเอง
ค่ะเห็นพี่เขาบอกว่าคิวไปถึงมกราแล้ว <laughs>
ใช่ค่ะ คิวยาวเต็มเอียดเลย
แน่นมากโอเคทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะคะก็แต่ถ้าใครไม่ได้เอามาก็มาซื้อ
แน่นมาก ค่ะ ที่อุทยานเรามีขายค่ะ
อ่ามีน้ำด้วย
ค่ะ ดื่มด้วยค่ะ
นี่ นี่
น้องซื้อน้ำเลยลูก
ค่ะ <laughs> อันนี้คือบัตรอะไรนะคะพี่ อันเนี้ย
อันนี้คือเป็นประกันอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเฉพาะภายในพื้นที่อุทยานนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้ควบคู่กับตั๋วที่ชำระขึ้นอุทยานนะครับ
อืม
ใช้รักษาพยาบาลตามไอ้เคสที่เราได้รับบาดเจ็บนะครับผม
อืม โอเค
ก็คล้ายๆกับประกันอุบัติเหตุทั่วๆไปนะครับผม
อ่าเยี่ยมมากสุดยอดค่ะทุกคน
ครับผม ครับ
เนี่ยค่ะเราไปแบบไม่รีบนะคะทุกคนชิลๆเป็นคำแนะนำจากพี่เขาด้วยนะคะว่า
No, I need to get some help, hoping you could save me,
<laughs> นี่นะคะทุกคนคือ เขาทำทางให้
baby.
ก็คือสะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเพราะว่ามีบันไดให้นะคะทุกคน <laughs>
Waking up in this
อย่างน้อยๆหนึ่งเราพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่
อืม
ครับทำร่างกายให้สบาย warm up นิดนึงแล้วก็ ขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ต้องทานข้าวนะ
ไม่ต้องรีบ
ต้องทานข้าว
30 นาทีหรือชั่วโมงก่อนให้แบบว่าข้าวเขาเผาผลาญอาหารเผาผลาญในร่างกายเราเรียบร้อย
แนะน อ่ะ
แล้วเราค่อยขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเรากินอิ่มแล้วเราจะขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นเลยเนี่ยคือร่างกายมันจะบีบกระเพาะเราจะบีบครับมันก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะมีอาการอาเจียน
อืม อืม
หรือทำให้รองเท้าจะเป็นตะคริวน้ำหนักเพิ่มประมาณนี้ครับ
อืม
เราเน้นความปลอดภัยของร่างกายเราที่ที่สุดครับ
อืม
จริงครับ
เนี่ยค่ะ พี่ไก่ก็
คือถ้ำไม่หนีเราไปไหนครับ
<laughs> ใช่
เอางี้ถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเราได้หนีจากถ้ำนี้
<laughs>
ถ้าเวลาเราเหนื่อยมาให้เราพักพิงตัวหรือให้หย่อนขาให้เส้นเราแบบผ่อนคลายได้มากที่สุด
อื ม
แต่ถ้าเรานั่งแบบราบสนิทกับพื้น
อืม
เวลาเราลุกเราจะหน้ามืดเวลาเราเหนื่อย
อืม อันนี้คือพี่นุชหนึ่งไม่ได้นอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทานข้าวนะ
ๆยาด้วย
<laughs> ไม่มีพลังงานไม่มีพลังงานแล้วแบบมาถึงก็คือ หนักหนาอยู่ <laughs> ชันอยู่แล้วก็โหดอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงจุด G แล้วนะคะ ตอนนี้พี่นุชก็คือ เย้ไม่ต้องขึ้นทางชันแล้วแผนที่พี่นุชเลย
นะครับ
<laughs> นี่ก็ สู้ๆสาว
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนเลยนะคะ
คนมาตั้งเห็นใช่ไหม
คนคะตอนนี้เราก็ถึงที่จุดที่อีก100 เมตรจะถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆเราผ่านมาแล้วเสียนหนึ่งเออไม่ใช่เสียนสามนะคะ ก็คือเสียนแรกที่เราเจอเลย ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ก็เป็นตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า คนเข้าคิวขอพรนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากรบกวนเขาด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือขึ้นมาแล้ววิวสวยมาก คือยิ่งขึ้นอ่ะ มันจะผ่านจุดชันเนาะจุดที่ชันมากๆอ่ะ ตรงนั้นอ่ะก็คือจะเป็นจุดวัดใจเออแต่ บางคนก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครออกกำลังกายอยู่แล้วอ่ะเราว่าโอเคเลยเพราะว่าเขาทำบันไดใหม่อ่ะแบบที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ในรูปอะไรอย่างงี้ ก็โอเค เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ ถ้าใครที่แบบรีบขึ้นรีบลงอย่างเงี้ยเราไม่แนะนำเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะเออพี่ไกด์เขาก็แนะนำว่าอย่ารีบดีกว่า ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็คือพัก เรากำลังจะเดินไปถ้ำนาคานะคะ ตอนนี้ก็คือพัก เรียบร้อยแล้วพักเอาแรง ถ้าใคร เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีจุดพักในแต่ละจุดนะคะ จะมีตั้งแต่จุด A จนถึงจุด K ตอนนี้เราอยู่ที่ เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน จุด L นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุด L แล้วก็เดินไปให้ถึง K ก็จะเป็นจุดสุดท้าย โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
เขา
อันนี้นะคะป้าย
สร้าง
เราก็จะเดินไปตามไกด์ไป
เป็นวัสดุอุปกรณ์ขึ้นมา อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรารื้อของ
private มากเหมือนมีเรา3คนตอนนี้ <laughs> ดู ความรู้ใหม่นะคะ คืออาจจะทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่า <laughs> เขาปิดให้คืนอ่ะบ่าย 2 โมงนะคะ คือถ้าใครมาหลังบ่าย 2อ่ะก็คืออด
หมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์แล้วก็ที่สำคัญต้องจองมานะคะ
ถ้าจะมาถ้ำนาคาให้ปักหมุดมาที่น้ำตกตาดวิมานทิพย์นะครับ
<laughs> เพราะว่าเราไปผิดมาแล้ว
ใช่ครับใช่ไหม
ล่าสุดเป็นหมอนวดแล้วนะ <laughs> เป็นตากล้อง เป็นไกด์ เป็น พี่เลี้ยง เป็น นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ แมลงนะคะ แนะนำให้ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ เพราะว่าอย่างเราใส่แขนสั้นมาแล้วแบบ โอ้ยยุง ใส่แขนสั้นมาแล้วก็คือแบบตอนนี้ก็คือเกาคันแบบแดง
I miss you all day. I need you. I want you.
ยุงเยอะมากทุกคน คือตอนนี้มันเป็นเวลา บ่าย 3 54 นาทีนะคะ ก็คือ เกือบ 4 โมงเย็นแล้ว อากาศมันข้างบนมันก็เย็นๆชื้นๆอะเนาะ มันก็จะมียุง มีแมลงอะไรเงี้ย ใครแพ้ก็เตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันยุงป้องกันแมลง
Still feel
โอ้สวยจริง
ค่อยๆ มัน พร้อมไหมฮะ
คือเอาเท้าแล้วหันหลังลงนะฮะแต่ถ้าเอาหลังลงเนี้ยเรื่องใหญ่
<laughs>
ครับ
I want you.
Need you good night.
คนคืออาจจะไปไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินตอนนั่งเรือนะคะ
เอาเบอร์ที่จองนะ
แต่ว่าตกที่นี่ก็สวยเหมือนกันนี่ก็คือ 199778พี่จิโร่นะคะ แล้วก็แฟนพี่จิโร่ใช่ไหมคะ <laughs> น่ารักมากพี่สองคนติดต่อได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวตองอะเป็นคนที่ ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้น คือถ้าไม่ได้เจอตัวเองอะไรเงี้ย ก็จะแบบก็ไม่ได้เชื่อ 100% แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง หรือว่าไม่ได้จะลบหลู่นะคะ โอเค มาเหตุการณ์แรกก็คือ มันจะมีช่วงที่ไป ตรงหลวงปู่เสา คือตอนนั้นอะเราอะไม่บอกก่อนนะว่าไม่เหนื่อยเลย คือเรางงมากว่าแบบเฮ้ยขึ้นไปขนาดนั้นไม่เหนื่อยได้ยังไงวะ คือยิ่งขึ้นยิ่งสูงยิ่งอากาศดี อากาศดีมากทุกคน คือถ้าใครชอบปีนเขาอะหรือเดินเขาอะก็ไปเถอะค่ะ <laughs> มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่ะโอเคเข้าเรื่อง ก็คือ ระหว่างทางอะคือเราก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหม เพราะว่าบอกก่อนว่าเรากับพี่นุชนะคะ เดินกันทั้งหมด 7 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกติแล้วอะ ก็เดินแค่ 3-5 ชั่วโมงนั่นแหละแบบแต่เราอะเดินไป 7 เพราะว่าเราแบบชมวิวถ่ายรูปนู่นนี่นั่น มันทีนี้มันก็เลยเกิดอาการหิว คือเราอะหิว แล้วเราอะก็นึกถึงเนื้อย่าง เนื้อย่างแบบเนื้อสไลด์ย่าง กินเนื้อย่าง อยากกินเนื้อ แบบพี่นุชกลับไปนี่ซัดหมูกระทะกัน คือเราตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งอุดรธานีมันก็ห่างกับบึงกาฬแค่แบบประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นานมาก เราก็กะแบบลงมาไปไหว้หลวงปู่ลือ แล้วก็จะแบบซัดรถกลับมากินหมูกระทะเอสบาร์ต่อ <laughs> สู้ๆแล้วเพื่อหมูกระทะของเรา <laughs> แล้วทีเนี้ย พี่จิโร่อะค่ะ ที่เป็นไกด์ของเราสองคนนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยกลับไปเนี่ยเดี๋ยวลงไปอะเดี๋ยวก็แบบนะ ได้กินโคขุนโพนยางคำแล้วอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรใช่ปะเราก็แบบเราแค่อยากกินเนื้อเฉยๆแต่ว่าลงไปแล้วก็คือกินข้าวกะเพราก็ได้อะคือเราไม่ได้อะไร ปรากฏว่าทุกคนคือหลังจากที่เราไปไหว้ปู่อือลือเสร็จ ระหว่างทางกลับมา คือเดี๋ยวเราขึ้น location ให้นะระหว่างทางกลับมา มันก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่ตลาดหนึ่งเว้ยคือทั้งทางอ่ะคือเป็นป่าเลยนะคือมืดมันก็ไม่ใช่ไม่มีบ้านคนเลยแต่ว่ามันก็ ไม่ได้เจริญอะไรขนาดนั้นหมายถึงว่าไม่ได้แบบเป็นบ้านคนติดๆกันแล้วก็เป็นแบบไฟสว่างทั้งถนนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ทีนี้มันก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่ตลาดหนึ่งคือด้วยความที่แบบ เราก็ไม่ได้คิดว่าจะกินข้าวใช่ป่ะเราก็กะจะแบบซัดยาวกลับอุดรแล้วอยู่ๆพี่นุชก็เลี้ยวเข้าตลาดมันจะเป็นตลาดหนึ่งเราไปหามาแล้วก็คือชื่อตลาดบึงโขงหลงนะคะ ทุกคนคือตอนนั้นแบบมันเหมือนตลาดมันกำลังจะวายแล้วอะแล้วคือมันเป็นแบบมันเป็นสถานที่จริงอะทุกคนมันเป็นแค่ตลาดตลาดนึง ตั้งอยู่แบบ ตรงที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านอะไรเงี้ยเออแล้วก็ร้านค้าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือมันเป็นตลาดแบบตลาดต่างจังหวัดทั่วไปเลยทุกคน แล้วปรากฏว่ามันมีร้านร้านหนึ่ง คือเขียนว่าเตาถ่านเราก็แบบเฮ้ยพี่โน้ตเตาถ่านแบบ <laughs> เฮ้ยพี่ขับขับดูดิมันเป็นอะไรเอออะไรเงี้ยมันเป็นร้านอะไรถ้าหมูกระทะคือจังหวะนั้นนะคือถ้ามีหมูกระทะก็คือจอดกินแล้วอะไรประมาณเนี้ยปรากฏว่าขับเข้าไปทุกคน ทุกคนมันคือร้านเตาถ่านโคขุนโพนยางคำ แล้วแบบเราแบตทุกคนอะแบตโทรศัพท์ทุกคนอะหมดนะตอนนั้นคือหมดเกลี้ยงเลยเราก็เลยไม่ได้ถ่าย footage มานะคะ คือแบบ เฮ้ย มองหน้ากับพี่นุชแบบพี่ไอ้เหี้ย <laughs> ตอนนั้นคือแบบฮะ นี่พูดเล่นๆบนเขาเลยเว้ยคือพูดเล่นๆคือก็จริงจังนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้จะแบบไม่ได้กะจะกินโคขุนโพนยางคำเพราะว่าไม่ได้ expect ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีร้านโคขุนโพนยางคำอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วคือเกรดดีด้วยนะคะคือเนื้อดีมากมันเป็นแฟรนไชส์ของโคขุนโพนยางคำเลยนะ อ่ะถ้าเกิดว่าโอเคก็ถือว่าเป็น information ไปเลยแล้วก็แบบว่าใครใครเหนื่อยใครอะไรเงี้ยก็มาแวะกินร้านนี้ได้นะคะก็ไม่ได้ห่างไกลจาก ถ้ำนาคามากแล้วก็ใกล้กับทางไปไหว้ ปู่อือลือเลยนะคะก็ไปลองแวะกินกันได้นะคะ ก็นั่นแหละทุกคนมันก็เป็น <laughs> ประสบการณ์แรกๆที่แบบว่า ทันตาเห็นเลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชม <laughs> แล้วก็แบบก็ลองวิเคราะห์กันดูนะคะ มันอาจจะเป็นดวงของเราก็ได้ที่แบบบังเอิญแบบหิวแล้วโชคดีแบบอยากกินเนื้อก็ได้กินเลยหรืออะไรเงี้ยหรือ ไม่รู้ดี I don't know like <laughs> ทุกนี้ก็ยัง Amazing กับพี่นุชอยู่นะคะว่าแบบแค่อยากกินโคขุนพยางคำแค่พูดบนเขาไม่ได้อธิษฐานนะคะพูดเฉยๆพูดลอยๆ <laughs> ก็ได้กินเลยเย็นวันนั้นคืนนั้นก็กินอิ่มชาร์จแบตที่ร้านได้แบบ ที่ร้านบริการน่ารักมากเลยค่ะทุกคนก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ก็โอเคทริปถ้ำนาคาหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะเพราะว่าเราเห็นหลายๆคนเม้นถามไม่ใช่เม้นดิโพสต์ถามในกลุ่มถ้ำนาคาเราก็แบบไหนๆเราก็ถ่ายวิดีโอเล่นกันแล้วก็เอามาตัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูเลยละกันสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนรีวิวถ้ำนาคาให้ข้อมูลไกด์คนไหนไปยังไงจองยังไงโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ